สวัสดีครับ คลิปนี้มาต่อกันอีกนิดนึงเกี่ยวกับมอเตอร์หมุนผ้าม่านนะครับสำหรับตัวนี้ก็ผมติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างยาวสำหรับคลิปนี้ก็เลยมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเชื่อมต่อกับมือถือแล้วก็การติดตั้งรีโมทนะครับ การตั้งค่ารีโมทก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แนะนำว่าให้คุณเชื่อมต่อกับมือถือก่อน แล้วค่อยมาตั้งค่ารีโมทนะครับ ในการ ตั้งค่าก็ใช้งานแค่นี้ไม่ต้องชาร์จนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างมีแบตเตอรี่เยอะมากนะครับ ผมใช้มาตั้งนานแบตเตอรี่เพิ่งลด 10% เองนะครับ ก็ใช้เข็มจิ้มซิมนะ เนื่องจากว่ารูตรงเนี้ยค่อนข้างเล็กนะครับ ลองมาดูคู่มือสักนิดหนึ่งสำหรับคู่มือไม่ได้ยากเลยนะครับ ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับ ผมข้ามมาที่หน้านี้เลยสำหรับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ รองรับการทำงาน โซ่ของม่าน 6 แบบนะครับ ตามนี้เลยนะ แล้วก็มีส่วนประกอบตามนี้ ถ้าเกิดคุณใช้รุ่นนี้อยู่ก็น่าจะได้คู่มือฉบับนี้อยู่แล้วนะครับ ในการเชื่อมต่อใช้งาน ก็ให้คุณตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วค่อยไปติดตั้งที่ผนังอีกครั้งหนึ่ง สามารถถอดเข้าออกได้นะครับ ในการถอดก็กดตรงนี้ เขาจะไปขบกับเดือยด้านหลังก็ถอดออกมาเลยนะครับ ผมเลื่อนขึ้นไปสุดแล้ว ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดเลื่อนลง ก็จะประมาณนี้ เขาจะจำค่าในการตั้งค่าขอบเขตบนหรือการเปิดสุดเอาไว้ แล้วก็ตำแหน่งของการปิดสุด เลื่อนผ้าม่านลงมาด้านล่างเอาไว้ เป็นเข้าใจว่าน่าจะเป็นการนับหมุนรอบนะครับ นับรอบของการหมุน หมุนไปจนสุด ก็คือหยุดแล้ว แล้วก็หมุนกลับมาให้ผ้าม่านเลื่อนลงมาจนสุด ก็คือหยุดแล้วนี่ครับ ผมตั้งค่าจำเอาไว้ ในการตั้งค่าตรงนั้นก็คือเราจะต้องเอาไปติดตั้งที่ผนังก่อนนะครับ เราปรับผ้าม่านไปบนสุดเลย แล้วค่อยมาตั้งค่าตรงนั้น ให้เครื่องจำว่านั่นคือการเปิดสุด แล้วก็หมุนผ้าม่านลงมาด้านล่างนะครับ แล้วค่อยมาจำตำแหน่งนั้นให้เครื่องเข้าใจว่านั่นคือตำแหน่งผ้าม่านปิดสุด ถ้าคุณชอบตำแหน่งไหนไม่จำเป็นต้องผ้าม่านเปิดสุดหรือปิดสุดนะครับ คุณชอบตำแหน่งไหนขอบเขตเท่าไหร่ คุณก็ให้จำตำแหน่งบนสุดแล้วก็ล่างสุดเอาไว้ ก็เท่านั้นเองนะครับ ในการเชื่อมต่อถ้าเกิดว่าคุณได้เครื่องมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็ให้มาเปิดที่ตรงนี้ก่อน ตอนนี้อยู่ที่นี่นะครับ ถ้าเกิดเลื่อนมาด้านนี้ก็คือปิด ผมเลื่อนไปทางซ้ายก็คือเปิดนะครับ ชาร์จไฟตอนนี้ชาร์จไฟเต็มแล้ว แล้วก็ถ้าเรากดเนี่ยก็จะมี ไฟขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเราหมุนขึ้นนะครับ ตอนนี้ผ้าม่านกำลังเลื่อนขึ้นอยู่สุด สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะหยุดเนี่ยหยุดเองแล้วนะครับ เป็นอัตโนมัตินะ สำหรับการตั้งค่าเชื่อมต่อตัวนี้นะครับ ใช้กับแอป Smart Life นะครับ ผมเชื่อมต่อไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยเป็นผ้าม่านเพื่อเรียกผ่าน Google Assistant แล้วก็เรียกผ่านตัว Google Nest Mini นะครับ ผมจะลบ ค่าพวกนี้ออกนะครับ เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ไปล่างสุดนำอุปกรณ์ออก Disconnect and Wipe Data นะครับ ผม disconnect เท่านั้นก็พอนะครับ เขายังจำอุปกรณ์ตัวนี้ไว้บนเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ แค่หายไปจาก list ของตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถัดไปวิธีการเชื่อมต่อนะครับ คุณจำเป็นจะต้องมีตัว Zigbee Gateway ของยี่ห้อ Smart Life ด้วยนะครับ ของ Tuya ของยี่ห้ออื่นก็ได้ที่ใช้กับแอป Smart Life นะครับ ก็คือผมมีละเนี่ย Zigbee Gateway นะครับ ผมเป็น Zigbee แล้วก็ Bluetooth Gateway เป็น Multi Gateway นั่นเอง ก็เข้าไปตรงนี้ หลังจากนั้น กดเลือก Zigbee ครับ ตอนนี้ว่างเปล่าอยู่นะครับ ในการเชื่อมต่อตัวนี้คู่มือเขาบอกว่าจะต้อง กดปุ่ม 3 ครั้งภายใน 5 วินาที ก็กดธรรมดานี่แหละครับ นี่นะ โอเค แล้วเราก็เพิ่มอุปกรณ์ หลังจากนั้นก็ add new ปล่อยให้สแกนสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ ไฟของอุปกรณ์ตัว Zigbee Gateway ก็กำลังกระพริบเพื่อสแกนหาเจอแล้วครับ ผ้าม่านจำชื่อเก่านะครับ เสร็จสมบูรณ์ ผ้าม่านมาแล้ว โอเคนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยเชื่อมต่อก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษยาวๆอยู่นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อแล้ว เราสามารถที่จะกด เพื่อ detect ตัวอุปกรณ์นะครับ เนี่ยดูสัญญาณว่าโอเคไหม test สัญญาณ Zigbee นะครับ แล้วก็ ถัดไปก็กดเข้ามา เพื่อที่จะดูด้านในนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์เป็นยังไงอยู่บ้าง รีเซ็ตหรือเปล่า แต่ว่าผมเชื่อมต่อไปแล้วโดยอาศัยการตั้งค่า เมื่อสักครู่นะครับ ค่าไม่เปลี่ยน ลองมาดู border นะครับ เมื่อสักครู่เราเลื่อนผ้าม่านเปิดสุดอยู่นะครับ ไม่ได้นะ ตอนนี้ผมตั้งเป็นสุดท้ายอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปติดตั้งแล้ว คุณก็ กดเพื่อที่จะกดปุ่มเลื่อนขึ้นให้ผ้าม่านสุดด้านบนเท่าที่คุณชอบนะครับ หลังจากนั้นคุณก็มากดตัวนี้ border คือขอบเขต แล้วก็ set upper limit นี่นะครับ เขาก็จะจำตำแหน่งตัวผ้าม่านสุดด้านบนเอาไว้นะครับ ในความเป็นจริงก็ผ้าม่านสุดแค่ไหนก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ แล้วก็ ลองเลื่อนลงมาด้านล่างนี่นะครับ เขาก็จะหมุนผ้าม่านในความเป็นจริงถ้าคุณติดตั้งไปแล้วผ้าม่านก็จะหมุนลงนะครับ พอ ลงมาปิดเท่าที่ชอบนะครับ ก็หยุดแล้วก็คุณก็มาตั้งอีกค่าหนึ่งเป็น lower limit ตัวนี้จริงๆผมตั้งไปแล้วนะ ถ้าเกิดผมกดเนี่ยคงไปเคลียร์ค่าเดิมนะครับ หรือคุณจะ remove อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ forward กับ backward ผมเลือกเป็น forward เพราะว่าผม เลือกของการหมุนขึ้นลงตาม default ค่าตั้งต้น ถ้าเกิดว่าคุณไปเลือกอีกอย่างหนึ่งเป็น backward ก็จะตรงกันข้ามนะครับ จากเดิมเคยตั้งเป็นหมุนขึ้นก็จะหมุนลงเหมือนกับว่า เราเคยติดตั้งตัวนี้ไปกับตัวผ้าม่านแล้วไม่อยากกลับด้านเท่านั้นเอง แล้วก็อยากหมุนทวนเข็มเป็นเปิด หรืออยากกลับด้านเป็นหมุนทวนเข็มเป็นปิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยน forward กับ backward นะครับ ส่วนค่าอื่นๆก็จะมีแค่เปลี่ยนชื่อเนี่ยครับแล้วก็มีข้อมูลอุปกรณ์ เป็น MAC address นะครับ เป็นขอบเขตเวลาไอ้ตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ แล้วก็แชร์อุปกรณ์ให้คนอื่นได้ เพื่อให้ควบคุมผ่านมือถืออัปเดตเฟิร์มแวร์ได้มีแค่นี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้าง basic แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้เพื่อให้เปิดหรือปิดนะครับ เพิ่มเวลาทำซ้ำกี่วันนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนด้วย การ control ณเวลาที่สั่งทำงานจะเปิดหรือปิด อะไรประมาณนี้ตั้งได้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ตั้ง ปกติแล้วกดง่ายกว่า มีแค่นี้ครับในการตั้งค่ากับมือถือนะครับ เราสามารถควบคุมผ่านตรงนี้ได้นะครับ แบตเตอรี่ค่อนข้างประหยัดนะ ตอนที่ผมใช้งานล่าสุดก็อยู่ที่ 95% ตอนนี้อยู่ 85 นะครับ หมุนค่อนข้างบ่อยนะ แล้วก็เราสามารถควบคุมผ่านตรงนี้ได้นะครับ แต่ setting ก็มีไม่เยอะเหมือนเมื่อสักครู่ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ก็ได้ประมาณนั้น ถ้ากดขึ้นลงก็ธรรมดาครับ เราต้องกดหยุดด้วย ถ้าเกิดว่ากด close หรือลงเนี่ย เขาจะไปหยุดตอนที่ถึง lower limit แล้ว ถ้า open เขาก็จะหมุนไปจนถึงเปิดสุดแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ มีแค่นี้นะครับ การตั้งค่าผ่านมือถือนะ ส่วนการตั้งค่า ของรีโมทนะครับ ก็ดูตามคู่มือง่ายๆเนี่ยครับเขามีให้ว่าเชื่อมต่อ กับ รีโมทยังไงนะครับ เขาให้กด ตรงบริเวณปุ่มเมื่อสักครู่ 1 ครั้ง แล้วก็ไปกดที่ ปุ่มบน 1 ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการเชื่อมต่อกับรีโมทนะครับ ให้คุณเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ 1 ครั้งแก๊กเดียว โอเค นี่นะครับ เชื่อมแล้ว กดปุ่มนี้นะครับ หมุนขึ้น นะครับ หยุด หมุนลง หยุด เขาก็จะหมุนขึ้นจนสุดนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราตั้งค่าเอาไว้ ตั้งแต่ผมตั้งเอาไว้ตอนแรกก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เนี่ยสุดแล้ว นี่คือเปิดสุดนะครับ เปิดผ้าม่านสุดแล้วก็หยุด ซึ่งการทำงานของรีโมทกับตัวแอปจะสัมพันธ์กันนะครับ ลองสังเกตดู ตอนนี้ เปิดสุดก็คืออยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ 0% ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาด้านล่าง เขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ 10% เราสามารถที่จะกดตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ ถ้ากดตรงนี้ก็เขาจะเลื่อนลงมาต่อนะครับ ตัวนี้ เลื่อนลงมา 30% เลื่อนลงมา 50% เลื่อนลงมา 70% เลื่อนลงมาสุด ตัวนี้ก็เป็นแค่การกดเลือกกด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 เพื่อที่จะเปิดนะครับ เนี่ย 30% นะ กดได้หมดเลยไม่มีปัญหานะครับ ก็มาสั้นๆเพียงแค่นี้ แต่แนะนำว่าคุณจะต้องติดตั้งให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ในการติดตั้งจะมีทริคอยู่เล็กๆน้อยๆให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ 1 คลิปนะครับ ผมรีวิววิธีการติดตั้ง แล้วก็การตั้งค่าเบื้องต้น จริงๆก็เบื้องต้นน้อยกว่าคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะค่อนข้างที่จะเชื่อมต่อให้เห็นให้ดูเลย ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นรายละเอียดค่อนข้างครบทุกด้านนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อรุ่นนี้มาก็ลองมาดูวิธีการตั้งค่าได้ง่ายๆ จริงๆคุณดูคู่มือก็น่าจะทำเองได้ครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจและมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ